กลุ่มมวลชนยังคงปักหลักเฝ้าหีบเลือกตั้งเขตที่1หลังจากที่มีปัญหาเรื่องของหีบบัตรไม่โปร่งใสที่บริเวณโรงยิมสนามแบดมินตันเทศบาลเมืองชลบุรี กลุ่มมวลชนและผู้สื่อข่าวสำนักข่าวต่างๆยังคงปักหลักเฝ้ารอท่ามกลางการรักษาและการดูแลความปลอดภัยของตำรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีกลุ่มมวลชนได้นำข้าวกล่องมาแจกจ่ายให้กับประชาชนเป็นอาหารมื้อเช้าหลังจากที่ต้องนอนเฝ้าหีบบัตรกันทั้งคืนซึ่งบริเวณโดยรอบนอกโรงยิมบรรดารถขายของรถพ่วงต่างๆที่มาขายของบริเวณโดยรอบต่างพร้อมใจกันที่จะติดป้ายนับใหม่ซึ่งเป็นการสร้างสีสันให้กับผู้ที่พบเห็น อย่างไรก็ตามประชาชนที่ได้เดินทางมาที่นี่และเฝ้านอนค้างคืนเฝ้าหีบบัตรตลอดทั้งคืนเปิดเผยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานอนพลิกไปพลิกมาแต่ก็นอนหลับเพราะว่าก็ไม่ได้หลับสบายเหมือนที่นอนที่บ้านแต่อยากจะฝากไปถึงกกต.ให้นับคะแนนใหม่เพื่อความโปร่งใสให้กับประชาชนถึงแม้ผลการนับคะแนนใหม่ฝ่ายประชาชนอาจจะพ่ายแพ้แต่ก็ทำให้สบายใจพร้อมยอมรับผลการนับคะแนนของการนับคะแนนครั้งใหม่ในครั้งนี้ สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน